ฝรั่งยายจ๋ามองก็เหมือนแค่ได้ผัวนะเออแต่เปรียบเทียบแต่คำว่าฝรั่งเข้ามามันต้องได้ทุกอย่างไงมันต้องมีรถมันต้องมีบ้านมันต้องสร้างบ้านให้พ่อแม่มันต้องช่วยเหลือครอบครัว คำนี้โอ้โหยายจ๋าได้ไปเจอในโพสต์ อ่า เฟซบุ๊กนะคะโอ้โหโดนใจ ก็แค่ได้ผัวป่ะวันนี้เป็นวันหนึ่งที่เราต้องสู้เป็นวันหนึ่งที่เราต้องเดินหน้าเป็นวันหนึ่งที่เราต้องยอมรับความจริงนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็ลงรถอีกตามเคยนะคะมาอยู่มุมนี้เนาะอืมคุ้นเคยกันนะคะตรงฝ้ากับโบสถ์เนาะ อ่าช่วงนี้ก็พูดคุยนะคะกับพี่น้องหลายๆคนก็คือรุ่นใหม่น้องใหม่ๆนะคะกำลังท้อกำลังเจอประสบปัญหาชีวิตนะคะหนึ่งเรื่องการปรับตัวสองการเรียนรู้เนาะหลายสิ่งหลายอย่างและก็ หลักหัวใจสำคัญคือครอบครัว ยังทำอะไรไม่ได้ดังใจ ยังไม่สมหวังของพ่อแม่ ยังอ่าเขาเรียกว่ายังมองและเปรียบเทียบคนอื่นอยู่ว่าตัวเองทำไมทำไม่ได้เหมือนคนอื่นเขาที่เห็นนะคะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ปวดใจมากๆกับสาวเมียฝรั่งทั้งหลายที่ความรู้สึกครอบครัวฝากความหวังไว้กับเขาเนาะอืมเสร็จแล้วตัวเองนะคะเหมือนน้องที่สามปีมีปัญหากับ แม่ย่านี่นี่ก็จุดหนึ่งนะคะความรู้สึกยังน้อยเนื้อต่ำใจย้อนใส่ตัวเองว่าทำไมฉัน ไม่โชคดีเหมือนคนอื่น เออ ทำไมฉันทำให้พ่อแม่มีความสุขไม่ได้ เพราะหนึ่งสิ่งสำคัญนะคะพอได้ผัวฝรั่งปั๊บเนี่ยเออการได้ผัวฝรั่งยายจ๋ามองก็เหมือนแค่ได้ผัวนะเออแต่เปรียบเทียบแต่คำว่าฝรั่งเข้ามามันต้องได้ทุกอย่างไงมันต้องมีรถมันต้องมีบ้านมันต้องสร้างบ้านให้พ่อแม่มันต้องช่วยเหลือครอบครัว คำนี้โอ้โหยายจ๋าได้ไปเจอในโพสต์ อ่า เฟซบุ๊กนะคะโอ้โหโดนใจ ก็แค่ได้ผัวป่ะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> อ่าขำๆหัวข้อนะเออจริงๆนะคะแต่ว่าพวกเราก็ภูมิใจเนาะทุกคนก็พยายามดิ้นรนนะอนาคตฝากไว้กับคำว่าผัวฝรั่งเออแต่ทีเนี้ย สิ่งที่มันได้ไม่เหมือนฝันการที่เดินเข้ามาหลายๆคนเมื่อก่อนเนาะเมียฝรั่งทุกคนที่กลับไปเลิศหรูโชว์ อ่าเขาไม่ได้พูดความจริงเขาทำเองทุกอย่างอ่าเขาอยากให้พ่อแม่เข้าใจว่าเออเนาะเขาสบายดีแต่ความทุกข์อยู่ในใจปัจจุบันโลก YouTube เปิดเผยแพร่นะคะพูดความจริงเหมือนตัวยายจ๋าเนี่ยขอโทษขออภัยนะคะนี่คือความจริงชีวิตที่ไม่เลิศหรูเลยอืมเป็นความจริงที่รู้จักจากเพื่อนๆพี่ๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วยิ่งตอนนี้ได้คุยกับน้องๆที่เจอประสบการณ์และความคิดนี้นะคะเหยียบย้ำซ้ำตัวเองเหมือน นะคะ กดตัวเองอยู่ที่ศูนย์ แต่จริงๆแล้วอ่ะเรามาจากศูนย์จริงๆ ถ้าอยู่เมืองไทยเราทำอะไรได้ถูกไหม อ่าโอเคนะคะ อันเปรียบเทียบสองเคสเนาะ คนที่มีงานทำสูงแล้วเลือกฝรั่งเพื่อที่จะได้ดีกว่า แต่มาแล้วมันไม่สมหวัง อืม อยู่บ้านยังมีเงินเดือน แต่คนเราถ้าเมื่อตัดสินใจแต่งงานแล้วนะคะ ก้าวมาอยู่ที่นี่แล้ว มันก็เป็นอะไรคาราคาซังเนาะ มันเป็นอะไรที่ต้องสู้ต่อไปอ่ะ ใช่ไหม แต่คนที่พื้นฐานไม่มีเลย อยู่เมืองไทยลำบากเหมือนตัวยายจ๋าเองนะ มาอยู่ตรงนี้ถึงแม้ทำงานเราก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองลำบาก ดีกว่าด้วยซ้ำกับชีวิตอยู่เมืองไทย เพราะเราทำอะไรได้มากมายกว่า อันนี้มันเป็นคำเปรียบเทียบระหว่างสองเคส กับคนที่จบสูงครอบครัวไม่ได้แย่อะไร แต่ความหวังคือถ้าได้ผัวฝรั่งฉันก็คงจะได้ดีกว่านี้ เออ งานฉันก็ไม่ต้องทำ เป็นคุณนาย มาดามผัวฝรั่งเมียฝรั่ง ประมาณนั้นนะคะ และหนึ่งสิ่งสำคัญยายจ๋าบอกเลยว่า หลายๆคนโชคดีนะมีสามีฝรั่งแล้วได้อยู่เมืองไทยนะ เขาซื้อบ้านชื่อช่องอะไรให้อยู่ตรงนั้น เออ มันเป็นสิ่งที่เป็นของเราแน่นอนนะคะ คุณโชคดีมากๆ คุณได้ พอสามีไม่อยู่ด้วย เขาก็ส่งเงินเดือนให้ใช้ แต่พอมาอยู่ร่วมจริงๆ ชีวิตที่นี่ อ่า ฝรั่งก็เป็นคนธรรมดา คนทำงานมนุษย์เงินเดือน นะคะ เขาก็ต้องรับผิดชอบที่นี่ แล้วยิ่งค่าใช้จ่ายที่นี่แพง ถ้าเขาไม่ประหยัดหรือเก็บ นี่ เขาไม่มีความสามารถที่จะไปเมืองไทยเราเลยนะ ไม่มีสิ่งที่เหลือให้กับเราเลยนะ แต่ฝรั่งเขารู้จักใช้เงิน ทีนี้ ทีนี้คนไทยเรานะ อ่า มีสิ่งหนึ่งคือเหมือนเหมือนกันหมดคือครอบครัว น้อยคนมากที่ฝรั่งบอกว่าเมียไม่ส่งบ้าน อ่า ก็จะมีอยู่นะ ไม่ใช่ไม่มีนะคะ เพราะครอบครัวเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะอืม ครอบครัวเขาโอเค พ่อแม่เขาโอเค เพียงแค่ดูแลลูกนะ อันนั้นคือความโชคดี เริ่มต้นเขาเรียกว่าพื้นฐาน อ่า เขาเรียกว่าพื้นฐานเนาะ ทุนไม่เท่ากันประมาณนั้น อืม แต่พวกเรานะ เราเกิดจากครอบครัวยากจน ถ้าเราดิ้นรนที่จะขอหรือดิ้นรนที่จะผลักดันช่วยเหลือครอบครัว อืม เราก็อยากอะ ตัวยายจ๋าก็ยกมือเลยนะคะ นี่คือความจริง ถ้าเราไม่ได้เราจะมาไหม แต่มันก็เหมือนโดนหลอกไง เหมือนโดนหลอกไง คนที่เคยได้ก่อนมา ถูกไหม อ่า ทีนี้ช่วงนี้แล้วก็เป็นช่วงระหว่างเข้าใจเนาะ โควิด ทั่วโลก โรคภัยไข้เจ็บมันเกิดขึ้น มันก็ยากลำบากที่จะดิ้นรนหาทำงาน มันก็ยากลำบากที่จะอะไร หาความสุขเหมือนกับตอนมาเที่ยว น้องๆ สามสี่คน ห้าคนที่ยายจ๋าคุย เขาก็ได้มาเที่ยวนะ เขามาเที่ยวนะ สามเดือนนะคะ มาทดลองว่าเอออยู่ได้ แล้วก็สามีเที่ยวไปหานี่ก็อย่างน้อยก็ สองสาม ปีเหมือนกัน ใช่ไหมทุกคนเลย อืม แล้วก็ได้ช่วงที่อยู่เมืองไทย เขาให้กลับบ้าน เขาก็ส่งเงินเดือนให้ทุกเดือน ใช่ไหมให้อยู่บ้าน อ่าถึงไม่มากแต่เรารู้สึกว่าภูมิใจ ทีนี้ความคิดการแต่งงานก็คือการวางแผนเพื่อจะสร้างอนาคตเพื่อจะสร้างให้ครอบครัวดีขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมในความคิดของเรา ยิ่งอ่าแรงกระตุ้นจากพ่อแม่เนาะยิ่งครอบครัวที่ยากจน เราจึงดิ้นรนอืมแต่จงคิดเลยนะว่าเราอย่าคิดหวังแต่จะเอาเพียงอย่างเดียว ทุกคนที่มาอยู่เนี่ยเราจะเห็นชัดเจนนะคะ มันไม่เหมือนกับมาเที่ยวแวบแวบแวมแวมอืมถ้าสามีวางแผนให้เราเรียนรู้ผลักดันให้เราทำงานผลักดันให้เราเรียนรู้สิ่งที่นี่จัดการแล้วเดินหน้าสู้นะคะ นั่นคือโอกาสของเราที่จะเราสร้างเพิ่มเนาะเขาไม่ปิดกั้นเรามันถือว่าโชคดีนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับผัวแก่ที่งี่เง่า คิดว่ามีเงินให้สั่งได้เป็นนาย อันนี้มันก็ต้องเป็นสิ่งที่เราเลือก การอึดอัดมันก็แตกต่างกันนะคะ มันแตกต่างกันเนาะโอเค ผัวแก่นะ มันก็มีข้อดีหลายอย่างหนึ่งเขามีบ้านเขาอาจจะมีเงินมีทองนะคะ แต่ว่าข้อเสียเขาก็มีเยอะ อ่า ความงี่เง่า การหึงหวง ปิดกั้น เอ่อ ไม่อยากให้เรารู้มาก ใช่ไหม และหนึ่งสิ่งสำคัญตัดออกจากหัว ถ้าผัวแก่ไม่มีลูก ไม่มีใครเลย อันนั้นคือความโชคดีถึงจะงี่เง่าเราก็ทนได้ เพราะนั่นคือมีแค่เราคนเดียว พี่น้องจ๋านะ แต่ถ้าผัวแก่มีลูก ถึงจะมีข้อดี เราเก็บกรรมตั้งแต่ยังไม่ตายดีกว่านะ เอาไว้ก่อน อืม เอาไว้ก่อนนะคะ โอเค เงินเดือนแม่ไม้ถ้าอายุเราถึง อันนั้นชัวร์เป็นของเราแน่นอนนะคะ ประกันมันก็จะตามสถานการณ์ อ่า อาจจะมีครึ่งลูกครึ่งเมียนะคะ ก็ตามที่เขาทำไว้ อันนั้นธรรมชาตินะคะ แต่สมบัติบ้านหรือว่าสรรหาริมทรัพย์ที่เขามีมาก่อน ตรงนี้ตัดออกจากหัว เอาได้เอาตอนนี้สาวได้สาวตอนนี้ ถ้าเขาดีและรักเรา อ่า นั่นคือเทคนิคทุกคนต้องทำนะคะ ไม่ได้เห็นแก่ตัว แต่เราวางแผนให้เราปลอดภัยซะดีกว่านะคะ ไม่ได้หวังจะเอาทั้งหมด แต่มันต้องได้ปะ สิ่งเหล่านี้เราควรคิดเลยนะคะ เพราะว่าประสบการณ์เพื่อนพี่ทุกคนเนี่ยมันเจ็บปวดมากๆ เจอสารพัด อ่า พลาดสารพัดเช่นกัน เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณเจ้าของเรื่อง หนาวพี่น้องจ๋าเอามือใส่กระเป๋า <laughs> ขอบคุณเจ้าของเรื่องเนาะที่อนุญาตให้มาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็หลายเรื่องราวที่เจ้าของเรื่องพูดเองนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ทำให้สาวๆมือใหม่เรานะคะ ให้พลาดน้อยลง ไม่ใช่ว่าอ่าเราวางแผนดี เอ้ยยายจ๋ารู้มากอยู่ก็ระวังเถอะชีวิตเธอนะ มันก็มีคำนี้ออกมานะคะ อันเนี้ยจริงนะ เราไม่ใช่ว่าเราเก่ง ไม่ใช่ว่าเราพลาดไม่ได้ เออ แต่เราจะทำยังไงให้ชีวิตเราพลาดน้อยลงพี่น้องจ๋า เจ็บน้อยลง เนาะ อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้ต่างหากคือหัวใจสำคัญของชีวิตในต่างแดน ความสุข อืม เวลาโปรโมชั่นนะคะ เวลาที่เราพูดได้ทุกเรื่อง อย่าเป็นอะไรนะสาวกลัวพิกุลร่วงนะคะ พูดได้พูด เพราะมันจะโล่งในหัวใจเรา นะคะ เคลียร์ในตัวเรา ได้ไม่ได้นั่นคือหัวใจที่เราเตรียมพร้อมที่จะวางแผน ยายจ๋าบอกเลยว่าการพูดดีกว่าไม่พูด การที่จะให้ฝรั่งคิดเองยากนะคะ อืม ถ้าคนที่เขามีหัวใจ อ่า ถ้าเขารักเรา เขาวางแผนให้เราแต่แรกตรงจงขอบคุณ เนาะ ทะเบียนสมรสไม่มีสิทธิ์ครองอะไรเลยของเขานะคะ แต่ ใบพินัยกรรม สำคัญกว่า แต่สิ่งเหล่านี้บางครั้งถ้าเราจะผุดถามผุดพูดไปผัวแก่อย่างเงี้ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องราวทำให้เลิกลากันได้ เราจะหาเทคนิคยังไง การพูดคุยยังไง ป้องกันความปลอดภัยให้กับตัวเองยังไง ตรงนี้เราต้องจูนนะคะ เราต้องหามุมที่จะคุยกับสามี ยายจ๋าเห็นหลายๆคนที่ที่ได้สามีแก่แล้วโชคดีนะคะ อ่า ถึงแม้มีลูกเขาก็วางแผนให้เมียอันนี้ของเธอนะ จัดการเรียบร้อยอันนั้น เขาบอกว่าฉันรักทั้งเธอและเขา ฉันไม่อยาก พอฉันตายไปฉันไม่อยากเห็นลูกและเมียทะเลาะกัน อันนี้ โอ้โห สุดยอด อันนี้ต้องขอบคุณเขาเลยเนาะ ได้ถึงจะได้แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จงดีใจ เพราะกระดาษมันเรียบร้อย เราก็จะไม่ยุ่งยาก ไม่เดือดร้อน ยามเขาไม่อยู่ แต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย อืม หรือเขาพูดว่า อะไรนักหนา อย่ามายุ่งในเรื่องแบบนี้ อันนี้เตรียมตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่พูดเราก็จะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เนาะ เนาะ สู้ๆกันต่อไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกเรื่องราวเนาะ แล้วก็ สาวๆ มือใหม่ทั้งหลายจ๋านะคะ ที่มาเติมพลังเนาะ แล้วได้กำลังใจ <coughs> ขออภัยนะคะ ได้กำลังใจจากยายจ๋าเนาะ วางแผนตัวเองนะคะ พูดเพื่อเคลียร์ เคลียร์ในหัวใจนะ ทะเลาะเพื่ออยู่ ฝรั่งชอบนะ คือการเคลียร์นะคะ ไม่ใช่อ้ำอึ้ง เออ ให้เขาคิดเองเนี่ยยาก พูดเลยนะ อืม แต่พอเราพูดแล้วเรารู้ว่าสิ่งไหนไม่ได้ เราก็เตรียมพร้อมที่จะวางแผน อย่าตัดโอกาสตัวเองนะ อย่าเหยียบย่ำซ้ำเติมความรู้สึกตัวเอง วันนี้เราได้เท่าไหร่เราจงภูมิใจ เราพยายามลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาสร้าง ลุกขึ้นมาพัฒนาตัวเอง สร้างคุณค่าให้เขาเห็นว่าฉันไม่ใช่เป็นของตายนะคะ เออ ฉันไม่ได้หวังที่จะมากอดและอาศัยตลอดไป อันนี้คือหัวใจในต่างแดนนะคะ วันนี้ยังมีเขา เขาคือสามีเรา ใครจะไปรู้วันข้างหน้าใช่ไหม อ่า ถ้ามันแย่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 จนเกินไป ไม่มีคุณค่าให้กับเราเลย เราก็ต้องลุกขึ้นมา เตรียมตัวก้าว นะ อ่า ชีวิตเราเลือกผัวฝรั่งเนี่ยไม่ใช่ผัวคนแรกยายจ๋าเชื่อเลย คนที่ไม่ประสบ ความสำเร็จชีวิตในเมืองไทยเราถึงกล้าที่จะเลือก แต่งงานกับฝรั่งเพื่ออนาคตเพื่อลูกที่รออยู่เพื่อแม่เพื่อครอบครัวที่ยากจนของเรา เพราะฉะนั้น ถึงแม้วันนี้เราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการแต่เราก็ลุกขึ้นมาสู้สร้างเองได้ถ้าเรามาอยู่ตรงนี้แล้วนะคะสร้างความภูมิใจสู้ๆหาความรู้หางานหาหลักค้ำประกันนะคะหาความแข็งแกร่งให้กับตัวเอง อย่าเสียเวลาน้อยเนื้อต่ำใจและอย่าเหยียบย่ำ ซ้ำเติมตัวเองอย่าให้เวลาเสียเปล่า นะคะเนาะเราทำได้ และชีวิตเราจะต้องดีขึ้นเมื่อไหร่ถ้าเรายืนหยัดได้ด้วยตัวเองโดยไม่แบมือรอแบมือขอเงินใครบอกเลยภูมิใจที่สุดเงินที่เราสร้างได้เราจะรู้สึกหวงแหนเราจะรู้สึกภูมิใจรู้สึกโอ้โห นะ สุดยอดอะเราเก่งเออเราทำได้ นะคะในต่างแดนเนาะทุกคนยังทำได้เลยชีวิตนี้ถ้ายายจ๋าสู้แล้วยายจ๋าทำได้พี่น้องไม่มีใครทำไม่ได้นะพี่น้องจ๋าสู้ๆกันต่อไปนะคะอย่ากลัวที่จะก้าวนะคะอย่ากลัวที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวเองอย่ากลัวที่จะต้องทำงานเพราะงานคือเงินเงินคือคุณค่าที่เป็นหลักค้ำประกันให้กับตัวเราและดูแลครอบครัวของเราด้วยนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เนาะฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่น้องนะคะพี่ๆเพื่อนๆใหม่ๆที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้ยายจ๋าด้วยนะคะ ไปแล้วจ้าอีแจ๋วไปทำงานแล้วค่ะสวัสดีค่ะ